อันนี้จะปู่มหามุนีก็โทรมาเขาตามข่าวให้เราเดี๋ยวแป๊บนึงเขาบอกช่องมาดามจัดให้เนี่ยเป็นพวกเราไปเอาคลิปมาลงเพื่อให้เราเห็นเพื่อจะได้ฟ้อง
ปู
แล้วก็บอกว่าเมื่อเช้าไอ้คนนั้นน่ะไปบอกว่าคุยกับท่านแล้วท่านให้อภัยแล้วจริงเหรอ
โอ้ยเรวัตไม่ได้ให้อภัยใครง่ายๆหรอก
<laughs> เดี๋ยว
คือ ผมเนี่ยตัดสินใจเดินหน้าแล้วเนี่ย
ปู เมื่อเช้ามีข่าวว่าไงนะคุยกับท่านเรวัตหน่อย
สวัสดีปู ครับ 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 ครับครับ ครับ ครับ โอ้อย่างนี้ครับ เมื่อวานเนี้ยหลังจากที่ผมไปแจ้งความเวลา 14:14 น.ลูกน้องผมก็ออกตามหาตัวไอ้ผู้ต้องหาใช้คำว่าผู้ต้องหาเพราะผมกล่าวหาแล้วใช่ไหมฮะ ก็พบจุดหนึ่งนะครับพบจุดอยู่จุดหนึ่งนะครับลูกน้องก็ว่าจะให้เอาตัวบอกเรามีสิทธิ์ไปเอาตัวอะไรเขาเล่า นะหมายจับยังไม่ออกนะครับก็ประกบตัวกันไปเรื่อยนะครับผ่านอยุธยาจนกระทั่ง ขึ้นไปโคราชนะฮะ บอกยังเดี๋ยวรอมีหมายจับก่อน ผมต้องการรอหมายจับก่อนถ้ามีหมายจับแล้วเราค่อยตามตัวเขานะฮะ แล้วเขาก็ส่ง SMS มาชี้แจงผมให้คุณอนุชิตเนี่ยว่า เขาพูดเขามีคลิปเต็มและคนไปตัดต่อ นะผมบอกว่า คุณไม่ต้องมาอธิบายผมนะ ผมเป็นคนถ้าตัดสินใจเดินหน้าก็คือเดินหน้านะครับ ผมตัดสินใจไปแจ้งความแล้วคุณไปอธิบายกับพนักงานสอบสวน แล้วเรื่องก็จะไปสู่ศาลคุณไปอธิบายให้ศาลท่านฟัง ว่าที่คุณพูดเนี่ยถูกหรือผิด คุณหมิ่นประมาทผมไหม นะ ถ้าศาลท่านตัดสินอย่างไรผมก็น้อมรับอย่างนั้นแต่จังหวะ เขาบอกว่าเขาจะเข้ามา พบพนักงานสอบสวนวันอังคารมอบตัว อันนั้นก็สุดแท้แต่คุณเป็นเรื่องของคุณ แต่ถ้าเกิดว่าพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกให้คุณมาสอบปากคำคุณยังไม่มา พนักงานสอบสวนออกหมายจับ และยังจับตัวคุณไม่ได้อันเนี้ยมันก็จะเป็นจังหวะ ที่ผมจะต้องไปช่วยเหลือในฐานะผมเป็นผู้เสียหาย ในการจะตามล่าตัวคุณ นะครับผมกับลูกน้องนะครับตอนนี้ลูกน้องผมก็ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นคน มีพรรคมีพวกมีลูกน้องนะครับ ทำอะไรต้องยั้งคิดอะแต่ว่าเขาจะไปออกคลิปอย่างไงว่าผมให้อภัยผมไม่ให้อภัยแล้วครับ พูดไปแล้วเสียหายไปแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ต้องการคำขอโทษเขาจะขอญาตเข้ามาพบผมผมไม่ญาติให้เข้ามาที่ร้านผมนะ ผมไม่ขอญาตแล้วก็ไม่อยากเจอหน้าด้วยถ้าเจอหน้าแล้วเดี๋ยวผมเก็บอารมณ์ไม่ได้ มันก็จะเสียผู้ใหญ่ผมเนี่ยเก็บอารมณ์ได้แล้วแต่ลูกน้องผมอาจจะเก็บอารมณ์ไม่ได้อย่างนี้มันก็จะไม่ดีไงนะฮะ คือพูดไปเรื่อย ครับ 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 เดี๋ยวมันมีอีกคนนึง มันมีอีกคนคือผมอย่างนี้ฮะ มหามุนี ผมเนี่ยจะดำเนินคดีใครเนี่ย ผมไม่อยากให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไงแต่คนที่เอาคลิปมาให้ผมดูเนี่ยผมถือว่า อันนะเขาทราบความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วมันต้องไปเป็นพยานในศาลด้วยไงตอนนี้ผมกำลังจะดำเนินคดีกับไอ้ผู้ชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งไอ้ YouTube เขาเอามาลง ผมก็เกรงใจเพราะว่าผมจะต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับชื่อนายอะไร นายธนพลหรือนายอะไรเนี่ยนะฮะ ซึ่ง เวลามันลำบากนะเขาเดินทางมาไกลมาขึ้นศาลต้องมาขึ้นศาลที่จังหวัดกาญจนบุรีนะผมก็เดี๋ยวดูว่า ผมจะเอาใครเป็นพยานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันต้องดูเรื่องรูปคดีด้วยองค์ประกอบเนี่ยครบแล้วแต่ว่า เวลาคนมาเป็นพยานในศาลก็ไม่อยากให้เขาเดือดร้อนนะ มันที่จริงผมเนี่ยจะเป็นคน แม้แต่สมัยรับราชการเป็นผู้บัญชาการ ปราบปรามยาเสพติดเนี่ยผมจะสั่งลูกน้องว่าใครด่าผมเนี่ยไม่ต้องเอามาเล่าให้ผมฟังนะ ถ้าใคร คุณจะชมใคร ให้ผมฟังอย่างเงี้ยผมสบายใจผมไม่อยากเข้าหาน้ำขุ่นไง นะครับ ไอ้นี่ ผมรู้เรื่องน้ำขุ่นคุณด่ามันอารมณ์มันปากเลย ไอ้ห่าเดี๋ยวก็ปล่อยโซ่เสือซะหรอก ผมเนี่ยเลี้ยงทั้งเสือทั้งหมาไว้นะ และลูกน้องอยากจะเอาอกเอาใจเนี่ยผมต้องห้าม นะเขาโทรมาเมื่อวานผมก็ใช้คำพูดเพราะๆเนี่ยนะ แต่ว่าถ้าคนมันอยากจะเอาใจผมอะเดี๋ยวก็เกิดเรื่องเกิดราวอีก หาเรื่องแท้ๆเลย หาเรื่องแท้ๆเลยผมก็บอกไม่ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายผมเลยตัดสินใจไปแจ้งความไง มันจะได้จบแจ้งความให้อยู่ขั้นตอนของกฎหมายนะครับตอนนี้ถ้าไม่ไปแจ้งความลูกน้องเห็นมันก็โกรธแทนเราไอ้เราก็ไม่รู้เรื่องไอ้พวกนี้มันฮึดฮัดอะไรกันนะฮะ แล้ว มันสู้อะไรกับเราไม่ได้เลย แล้วมันไม่คู่ควรเลยนะไม่คู่ควรเลยแต่ว่าที่ผมตัดสินนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะ ผมเนี่ยถูกดำเนินคดีเนี่ย เฉพาะเรื่องไปยิงคนร้ายตายเท่านั้น เรื่องอื่นไม่เคยโดนสอบว่าทุจริตไม่เคยโดนสอบว่าไปรับสวยไม่เคยโดนสอบแต่ไปกล่าวหาอย่างนี้คนเขาเข้าใจเนี่ยมันจะเข้าใจผิดไง ผมก็เลย ดำเนินการ นายอนุชิตเนี่ยเพียงรายเดียวก่อนนะครับเพียงรายเดียวก่อน เวลาพรานจะเข้าป่าไปยิงกระทิงเนี่ยเขาจะไม่ยิงเก้งยิงกวางถ้าคิดจะรบต้องทำศัตรูให้โดดเดี่ยวนะครับผมก็จะเล่นแค่ คนเดียวก่อนนะครับแต่เดี๋ยวถ้ามีพยานหลักฐานที่ผม ส่งไปให้ กับทางร้อยเวรได้ก็จะดำเนินคดีชื่ออะไร คนพลนะอีกคนหนึ่งนะครับแล้วผมเนี่ย ไม่รับการขอขมา นะครับไม่รับการขอขมาแล้วก็ไม่รับเงินรับทอง คดีจบความคาใจผมก็ยังไม่จบ ผมไปทำอะไร ให้คุณเหรอคุณถึงมาด่าผมนะครับ ถ้าอยู่ต่อหน้านี่โดนตรงนั้นแล้วนะครับ ผมเป็นคน ไปออกรายการเนี่ยผมถึงไปบอกนะแม้แต่ผมไม่ชอบเนี่ยจะให้ไปออกรายการด้วยกันเนี่ยผมยังไม่ไปเลยครับ นะถามว่า ถ้าหมั่นไส้ก็โดนตรงนั้นแหละกลางรายการแหละนะฮะ กลางรายการผมจะเป็นคนอย่างนั้นมานมนานแล้วนะฮะ ซึ่ง มันไม่เข้าท่าผมมองว่ามันเด็กรุ่นลูกอ่ะ คุณรุ่นลูกผมอ่ะแล้วคุณมาเรียกผมมึงเนี่ย นะ มันไม่เข้าท่าผมยังไม่ก้าวร้าวใครเลยนะฮะแล้วผมเนี่ย โตมาจากครอบครัวที่ ต้องแก้แค้นน่ะ นะครับ ที่มาเป็นตำรวจก็เพราะจะแก้แค้นนี่แหละนะ ก็ขอบคุณปู่มากนะครับปู่ก็ดังไปเลยนะงานเนี้ยนะ ปู่
แจ้งไปยังครูโอ ทำไมถึงโดนอย่างนี้
อ่า
ก็เลยถามโอเค